สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ เปิ้ลพาทุกคนนะคะมาพบกับ สี่ ประตูคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น สี่ ประตูสีดำนะคะ ตัวนี้คือรุ่น GT Auto นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าแต่งออฟโรดมาก เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราแต่งอะไรไปให้ลูกค้ากันบ้างนะคะ ไปเริ่มกันที่ด้านหน้าดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปสีดำด้านทั้งอันเลยนะคะ ซึ่งเข้ากับ ตัวกระโปรงหน้าที่เป็นสีดำเงานะคะ และตัดกับตัวหนังสือนะคะ เป็นตัวหนังสือไทรทันสปอร์ตสีแดงแบบนี้นะคะ เข้ากันทั้งชุดเลยค่ะ เพิ่มความออฟโรดให้กับรถคันนี้มากเลยนะคะ มาดูกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้า สาม ชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำเงาซึ่งทำมาจากโรงงานให้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะ เราเพิ่มความหล่อให้กับ ตัวรถคันนี้โดยการเพิ่มตัว Dynamic Shield นะคะ ตัวนี้เรา wrap Dynamic Shield ที่เป็นสีแดงให้เลยนะคะ เป็นไงคะ ให้ match กับกระโปรงหน้านะคะ ที่มีตัวหนังสือไทรทันสปอร์ตสีแดงแบบนี้นะคะ ไปค่ะ มาดูกันที่ด้านล่างนะคะ ที่ด้านล่างตรงนี้เป็นสเกิร์ตหน้านะคะ ตัวสเกิร์ตหน้าเปิ้ลบอกเลยว่าเราเล่นลูกเล่นนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดเฉดด้วยสีบรอนซ์แบบนี้ และใช้หูหลอกสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นติดตั้งสวยงามนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับหูหลอกสีแดงอันนี้นะคะ ไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ตัวไฟนะคะ เราใส่ตัวครอบไฟตัดหมอกให้นะคะ เพื่อเพิ่มมิติของตัวไฟให้ดูหล่อขึ้นนะคะ และดูคมขึ้นด้วยค่ะ นี่แบ่งชั้นเลยนะคะ ไปค่ะด้านข้างค่ะ ตัวไฟด้านบนนะคะ ไฟด้านบนอันนี้เปิ้ลบอกเลยว่าเราติดตัวครอบเป็นตัวครอบสีดำด้านนะคะ ซึ่งเล่นลูกเล่นโดยไทรทันสปอร์ตที่เป็นอักษรสีแดงนะคะ มาค่ะที่ซุ้มล้อกันเลยดีกว่า ที่ซุ้มล้อนะคะเปิ้ลบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เราเพิ่มความออฟโรดโดยการใช้ตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งเข้ากับสีดำเงาของตัวรถมากเลยนะคะ และยางนะคะ ยางและแม็กตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวยอดนิยมสำหรับ ตัวไตรตันมากเลยนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ชอบใช้แม็กลายดอกไม้นะคะ และใช้ตัวยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะ ตัวนี้ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นไงคะ ดูออฟโรดเลยไหมคะ แล้วก็เข้ากับตัวรถมากด้วยทำให้รถดูหล่อและลุยมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาจากโรงงานนะคะ ก็คือตัวกระจกนะคะ ตัวกระจกมองข้างอันนี้ดำเงานะคะทำสีมาจากโรงงาน ตัวชายบันไดตรงนี้นะคะ ก็คือทำสีมาจากโรงงานเหมือนกัน และตัวที่ทำสีมาจากโรงงานอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเปิดประตูนะคะ ตัวเปิดประตูอันนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ เราตัดโดยการใช้ตัวเบ้ามือนะคะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ตัวหนังสือจะเป็นตัวไตรตันสีแดงซึ่งตัดเฉดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูหล่อขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือช่วยกันรอยด้วยค่ะ ไม่ให้เล็บขูดกับสีรถได้นะคะ มาค่ะมาต่อกันที่ด้านบนเลยค่ะ ตัวด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นราวหลังคานะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าติดแบบสวยงามนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ และที่สำคัญค่ะ เราติดกันศาสตร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันศาสตร์ที่เราติดเพิ่มให้นะคะ ไปหล่อๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ใช้สติกเกอร์ที่ดูออฟโรดมากค่ะ จะเป็นตัวสติกเกอร์ที่ ติดพาดไปถึงข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็เล่นเฉดโดยสีแดงนะคะ มาค่ะ นี่ตัวหนังสือเราก็จะติดตัวหนังสือเป็นไตรตันให้ตรงนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่เราแถมให้ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้เลยนะคะ นี่บอกเลยค่ะมาเป็นเซ็ตดำด้านเลยนะคะสำหรับตัวครอบฝาถังน้ำมันและตัวด้านหลังตัวนี้ตัว roll bar เหล็กนะคะ ตัว roll bar เหล็กอันนี้บอกเลยว่าเราใช้ roll bar ของ Outlander นะคะ ทนทานใช้งานได้จริงมาตรฐานระดับโลกเลยค่ะ มาตรฐานสากล ไปค่ะที่ตัวไฟค่ะ ตัวไฟด้านหลังนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นข้อไฟท้ายนะคะ ข้อไฟท้ายอันนี้จะเป็นข้อไฟดำด้านนะคะ ตัดลูกเล่นโดยการใช้ตัวหนังสือไตรตันที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่หล่อๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ และที่ด้านหลังที่ทำมาจากโรงงานนะคะ ก็คือตัวกันชนท้าย ตัวกันชนท้ายอันนี้ทำสีมาจากโรงงานเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวข้อเปิดประตูท้ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเปิดท้ายกระบะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเราติดตั้งอะไรมาให้เพิ่มเติมอีกนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ ตัวนี้นะคะเราติดตัวโช้คผ่อนแรงให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัวโมเดล สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เป็นไงคะหล่อๆเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญคุณผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็สามารถเปิดได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเปิ้ลพาทุกคนนะคะ ไปดูด้านในของเจ้า Triton จี ที Auto กันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะเปิ้ลบอกเลยว่าตัว จี ที ตัวนี้นะคะ เป็นด้านในนะคะก็จะเป็นปุ่ม push start นะคะ นี่แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control นะคะ ควบคุมความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้บนพวงมาลัยก็สามารถมีปุ่ม เปิดเสียงลดเสียงรับสายนะคะ ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ สามารถควบคุมหน้าจอได้นะคะ ตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ ลงมาด้านล่างก็จะมี wireless charger แถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะด้านบนนะคะที่เป็นสายห้อยๆ ขึ้นไปด้านบนนะคะ ที่เป็นสายห้อยๆ ก็อันนี้เราจะติดตั้งกล้องเพิ่มให้ลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือเราจะติดตั้งกล้องให้เนาะเป็นไงคะหล่อลุย สุดๆไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้หล่อมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาหาเปิ้ลได้ที่ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะคะ และใครที่อยากเข้ามาพูดคุยนะคะ เรื่องแต่งรถหรือว่าสนใจยังไงนะคะ ก็ทักเข้ามาคุยกับเปิ้ลที่ช่องมิตซูออนไลน์ในช่องเพจ Facebook นะคะ หรือช่อง TikTok ก็ชื่อช่องว่ามิตซูออนไลน์เหมือนกันนะคะ วันนี้เปิ้ลก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ